ผู้ชายที่ไม่จริงใจแล้วก็ไม่ได้รักคุณจริงนะคะ มักจะทำสามข้อนี้ เวลาที่เราคุยกับหนุ่มต่างชาตินะ ให้สังเกตดูให้ดีเพื่อที่จะได้ไม่ต้องเสียเวลานะคะ เพราะว่าหนุ่มต่างชาติบางคนเข้ามาคุยกับเราก็เพื่อที่จะ just for fun ก็มี แต่มันทำให้เรารู้สึกแปลกใจในเรื่องของการคาบเกี่ยวเหมือนเขาจะจริงใจหรือว่าเหมือนเขาจะไม่จริงใจ ซึ่งเขาก็ไม่เคยหายจากชีวิตของเราเลย แต่ว่าไม่มีอะไรคืบหน้า หรือคืบหน้าก็แค่ต้องการแค่คุณเท่านั้นนะคะ ซึ่งเราสามารถสังเกตได้จาก สาม ข้อนี้ ข้อแรกเลย ไม่สนใจอยากรู้จักตัวตนของคุณ หรือแม้กระทั่งครอบครัวของคุณค่ะ เขาจะโฟกัสพูดคุยแค่เรื่องใดเรื่องหนึ่ง โดยเฉพาะเรื่องของ เอส อี เอ็กซ์ นะคะ เขาจะสนใจแค่นี้ อย่างอื่นก็ไม่ได้สนใจที่จะคุยหรือว่าไม่ได้อยากจะสร้างความสัมพันธ์ หรือไม่ได้อยากจะทำความรู้จักครอบครัวของคุณด้วยซ้ำไปนะคะ อันนี้เรียกว่าแค่เข้ามาเล่นๆ ไม่ได้สนใจ ดังนั้นถ้าเจอคนประเภทนี้ทำยังไงคะ รู้สึกจากตัวเองว่าเออไม่น่าจะใช่แล้วก็ run away โอเคไหมเนาะ ข้อที่สองคือเวลาคุยในเรื่องของ support ว่านี่นะฉันก็เอ่อทำงานอยู่ที่ไทยอยู่ณตอนนี้ แต่ถ้าสมมุติว่าช่วงเวลาที่ฉันน่ะได้ไปใช้ชีวิตอยู่กับเธอ หรือว่าไปเยี่ยมเธออ่ะ เธอจะสามารถที่จะ support ให้ฉันได้ไหม ผู้ชายบางคนแค่พูดเรื่องนี้มารู้สึกว่าเฮ้ยฉันน่ะเขาจะ protect ตัวเองเลยนะว่าฉันไม่ใช่เป็น เอ ที เอ็ม นะที่จะทำให้เธอมาแบบว่าให้เงินเธอใช้ทุกเดือน เพราะฉะนั้นน่ะเธอก็ต้องทำงานเหมือนกัน แต่ขอร้องเถอะว่าถ้าสมมุติว่าคุณเป็นฝ่ายหนึ่งที่เสียสละแล้วไปหาเขาอ่ะไปเยี่ยมเขาไม่ว่าจะเป็นหนึ่งเดือน สองสาม เดือนน่ะ แล้วคำถามคือเขาจะไม่ support คุณหรือช่วยอะไรคุณเลยเหรอ ทั้งที่คุณเป็นฝ่ายที่เสียสละไปแบบนั้น ถ้าเจอผู้ชายลักษณะแบบนี้โค้ชเอมองว่าก็ไม่ค่อย work ในความสัมพันธ์ เพราะอะไรมันก็มีไม่กี่คนคนเราต่างความคิดต่างความรู้สึกค่ะ มันจะมีผู้ชายที่พร้อมที่จะ support คุณแล้วก็ดูแลคุณบางคนบอกเลยว่าคุณไม่ต้องกังวลในเรื่องนี้ ผมจะดูแลคุณเองไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการอยู่การกินหรืออะไรต่างๆ เขาพร้อมที่จะสนับสนุนคุณ เขาพร้อมที่จะ support คุณ เพราะเขารักคุณ เขาจะไม่ได้มีทางที่รู้สึกว่าเฮ้ยพอคุยในเรื่องของ money แล้วอะทำให้เขารู้สึกว่าคุณเข้ามาคบเขาเพราะเงิน แต่เขาจะมองความรักเป็นหลักค่ะ ดังนั้นถ้าคุณได้คุยกับคนที่เขารู้สึกว่ามีการต้านในเรื่องการ support อะไรประมาณนี้นะ บางคนคือ support คืออะไร ให้คุณอธิบายว่ามันคืออะไร แล้วก็โยงถึงแบบว่ามองคุณเป็นอีกคนนึงแล้ว แต่เขาไม่เคยคิดเลยเนาะว่าคุณมีรายได้แค่นี้ แล้วประเทศนี้เงินอะไรต่างๆอ่ะ มันก็ไม่ได้เยอะนะคะ ถ้าเทียบกับประเทศที่เขาทำงาน คือค่าต่างๆมันต่างกันมาก เขาไม่ได้มองจุดนี้เป็นหลักนะคะ ดังนั้นถ้าเจอผู้ชายลักษณะเห็นแก่ตัวแบบนี้นะ ก็ ลองตัดสินใจว่าจะหยุดแค่นี้หรือว่าไม่เอาแล้วนะคะ ข้อที่สามคือเขาไม่อยากจะมาหาหรือว่าอะไรใด ๆ เลย พูดง่ายๆว่าไม่อยากจะมาหาแต่จะให้คุณเดินทางไปอ่าอะไรประมาณนี้นะคะ ไม่มาเจอให้คุณเดินทางไป หรือไม่ก็ไปเจอกันแค่ครึ่งทาง ไปเจอกันครึ่งทางเผลอๆคือให้คุณจ่ายเองไม่ได้ support คุณด้วยนะคะ อันนี้ก็คือเราต้องคิดเอ๊ะแล้วเนาะว่า ถ้าคนที่เขาจริงใจแล้วรักเราจริงๆอ่ะเขาจะลงทุน คนที่เขาลงทุนนะคะ กับคุณก็เพราะว่าอะไรเขาเห็นว่าคุณน่าลงทุน คุณมีมูลค่า ไม่ใช่ว่าเราไปเสิร์ฟไปหาไปอะไรแบบทุกอย่างให้เขาไปเปย์เขานะคะ อันนี้คือไม่ใช่ลักษณะที่โค้ชเอมสอนนะคะ ดังนั้นคุณต้องมองเห็นมูลค่าในตัวเองว่าเฮ้ยถ้าเธอชอบฉันจริงๆอ่ะเธอต้องลงทุนตัวเองให้ฉันเห็นว่าฉันสามารถที่จะฝากชีวิตไว้กับคุณได้หรือเปล่า เพราะฉันฝึกตัวเองฝึกภาษา พยายามทำทุกอย่างในทุกวันนี้เพื่อให้ตัวเองเก่งขึ้นก็เพื่อที่จะได้ผู้ชายที่มันคู่ควรนะคะ ไม่ใช่ว่าเราจะไปทุ่มอะไรทุกอย่างให้เขาขนาดนั้น คนมีเยอะไม่ต้องกังวลว่าจะไม่มีแฟนโดยเฉพาะฝรั่งเพราะอะไรอัตราฝรั่งบางประเทศนะคะ ผู้ชายนะมีเยอะมากกว่าผู้หญิงจึงทำให้หนุ่มฝรั่งเนี่ยโสดเยอะมาก เพราะฉะนั้นคุณอย่าไปโฟกัสแค่คนเดียว หรืออย่าไปอะไรที่มันแบบง้อมากเกินไปแล้วคุณเสียเปรียบอะเอาโค้ชเชมพูดแบบนี้เลยแล้วกันเนาะที่สำคัญคือสิ่งที่คุณต้องพัฒนาระหว่างที่เดินเส้นทางสายฝอนะ ฝึกภาษาอังกฤษ หาความรู้ใส่หัวในเรื่องของการคุยกับฝรั่งนะคะ เพราะว่าอะไรคือมันแตกต่างมากเลยนะ วัฒนธรรมของฝรั่งกับคนไทยนะคะ แล้วความเข้าใจต่างๆ ยากที่จะคาดเดา แล้วก็อะไรต่างๆที่คุณอาจจะไม่คาดคิดไม่คาดฝันว่าอาจจะเจอในชีวิตอะเพราะฉะนั้นคุณต้องศึกษาและเรียนรู้นะคะ ดังนั้นถ้าใครศึกษาอยากเรียนรู้ภาษาอังกฤษให้มากขึ้น ภาษาอังกฤษสื่อสารได้มัดใจฝรั่งโค้ชเอมีคอร์สออนไลน์นะคะ ชื่อว่าสื่อสารได้มัดใจฝรั่งค่ะ เป็นภาษาอังกฤษที่เริ่มตั้งแต่พื้นฐาน basic เลย จากคนที่ไม่ได้ภาษาอังกฤษเลย หรือคนที่จะทบทวนภาษาอังกฤษนะคะ ตั้งแต่เลเวลที่ หนึ่ง สอง สาม นะคะ คือพูดง่ายๆ คือปูพื้นฐานเหมือนเด็กน้อยเลยอะเริ่มใหม่แล้วก็พาคุณไต่ step ไปเรื่อยๆ จนเป็น step ที่คุยกันโต้ตอบสอบถาม การทำความรู้จักว่าจะต้องคุยใน pattern ไหน คุยยังไงที่จะทำให้เขาสนใจ แล้วรวมไปถึงภาษาอังกฤษที่จีบกันนะคะทำให้เขาตกหลุมรักคุณมากขึ้น พูดง่ายๆว่างัดเอาจิตวิทยามาอยู่ในภาษาอังกฤษด้วยเช่นกัน ใครอยากเรียนคอร์สนี้นะคะ ติดต่อได้ที่แอดชะเอมนะคะ แล้วคุณจะไม่พลาดนะคะว่าเฮ้ยฉันก็สามารถพูดภาษาอังกฤษได้นั่นเองค่ะ